สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยครับ กับช่อง เดอะแจกซอคเกอร์ ครับ วันนี้ครับมีฟุตบอลครับประจำวันที่ 17 ธันวาคมครับ 2567 นะครับ บทวิเคราะห์นะครับผมเราก็เลือกมาแล้วนะครับผมคัดมาแล้วนะครับ 3 คู่นะครับผมเหมือนเดิมนะครับผมที่เราเน้นๆมาเลยเนาะส่วนก่อนจะไปฟังบทวิเคราะห์นะครับว่าจะมีอะไรกันบ้างเนาะก็อยากจะขอกำลังใจครับเพื่อนๆครับผมช่วยกดไลค์ครับผมกดแชร์กด Subscribe นะครับผมแล้วก็อย่าลืมนะครับเดือนธันวาคมนี้นะครับ เดอะแจกซอคเกอร์ครับมีกิจกรรมดีๆนะครับผมมาให้เพื่อนๆ FC นะครับผมได้ร่วมสนุกกันนะครับผมกิจกรรมนั้นเป็นยังไงไปฟังกติกาเลยดีกว่าครับ
วันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับหรือคู่ที่3นะครับว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
แล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ FC แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
โอเคครับเรามาต่อกันที่บทวิเคราะห์วันนี้นะครับผมที่เราคัดมา3คู่เนาะคู่แรกครับจะเป็นทางด้านของยูเวนตุสครับพบกับกายาลี่ครับคู่ที่2ครับเป็นกัมพูชาครับพบกับติมอร์เลสเต้ครับและคู่สุดท้ายครับเป็นคู่กิจกรรมครับคู่ไฮไลท์ของวันนี้นะครับผมก็คือ สิงคโปร์ครับจะเปิดบ้านครับพบกับไทยแลนด์ของเรานั่นเองนะครับผมโอเคไม่รอช้าครับเราไปเริ่มกันที่คู่แรกกันดีกว่านะครับคู่แรกครับเป็นการพบกันระหว่างยูเวนตุสครับกับกายาลี่นั่นเองนะครับส่วนทางด้านของกายาลี่ครับฟอร์มปัจจุบันนะครับผม5นัดหลังสุดครับกายาลี่ครับเพิ่งจะแพ้อตาลันตามาครับ 0-1 ครับแล้วก็บุกไปแพ้ฟิออเรนติน่ามา 1-0 ครับแล้วก็เปิดบ้านครับชนะเวโรนามาได้ 1-0 ครับแล้วก็เสมอกับเจนัวครับ 2-2 แล้วก็เสมอกับเอซีมิลานครับ3-3 ครับ5นัดหลังสุดครับชนะเพียงแค่นัดเดียวครับเสมอ2แล้วก็แพ้2ครับผมต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นของ ทั้ง2ทีมนั้น ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับยูเว่ดูดีกว่านิดหน่อยครับแค่ไม่แพ้เท่านั้นเองครับแต่ว่าฟอร์มยูเว่ต้องบอกว่าปีนี้ มาไม่ค่อยดีครับสำหรับยูเวนตุสเนาะ Head to Head ครับที่เคยเจอกันมาครับทั้งหมด15 นัดหลังสุดครับเป็นทางยูเวนตุสครับชนะไปได้ถึง12 ครั้งครับแล้วก็เสมอ2ครั้งครับแล้วก็กายาลี่ครับชนะไปเพียงแค่ครั้งเดียวครับนัดล่าสุดครับที่เจอกันมาครับในกัลโช่เซเรียอาเมื่อวันที่6ตุลาคมที่ผ่านมาครับเป็นการเสมอกันไป1-1นั่นเองนะครับผมแต่วันนี้ครับเจอกันในฟุตบอลโคปาอิตาเลียนะครับผมรอบ16ทีมสุดท้ายนั่นเองนะครับผม สถิติที่น่าสนใจของเจ้าบ้านอย่างยูเวนตุสครับการเป็นเจ้าบ้าน 5 นัดหลังสุดครับไม่แพ้ใครเลยครับชนะไปได้ 2 ครับแล้วก็เสมอ 3 แต่ทางด้านของกายารี่ครับ 5 นัดหลังสุดครับที่ไปเยือนครับแพ้ไปถึง 3 ครับแล้วก็เสมอ 2 เนาะแล้วลองมาดูนักเตะที่น่าสนใจของทั้ง 2 ทีมกันดีกว่านะครับผมเริ่มจากทางด้านยูเวนตุสนะครับผมยูเวนตุสครับก็ยังคงเป็นนักเตะนะครับผม หน้าเก่าเมื่อปีที่แล้วครับแล้วก็มีดาวรุ่งสอดแทรกมาบ้างเนาะก็จะมีอย่าง วาลาโควิชนะครับผมนี่ก็เป็นกองหน้าประจำทีมเนาะแล้วก็มีกองหน้าที่กำลังโดดเด่นเนาะ เคนันเยดิสนะครับผมแล้วก็ยังมี กองกลางอย่างโกไมเนสนะครับผมกองกลางอีกคนนึงก็คือดักลาสลูวิสนะครับผมแล้วก็ยังมีกองหลังครับผมอย่างเกรซงฮะเบเมนนะครับผมอาตูก็ยังอยู่นะครับผมยังมีกองกลางคนนึงก็คือทิโมธีเวอาร์นั่นเองนะครับผมยังมีแมคเคนนี่ครับผม กองกลางจากสหรัฐอเมริกาเนาะยูเวนตุสครับภายใต้การคุมทีมของติอาโกมอตต้าครับจะหนักไปทางเสมอเนาะแต่ก็แพ้ยากเนาะก็ต้องรอดูครับว่าระบบมอตต้าเนี่ยจะจูนติดกับนักเตะได้เมื่อไหร่เนาะแต่ว่าได้ข่าวว่าก็จะมีการเสริมทัพช่วงเดือนมกราเนาะเพราะว่า ปัญหาของยูเวนตุสเนี่ยน่าจะเป็นในแดนหน้าซะมากกว่าเพราะว่า เกมรับเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาครับเพราะว่าดูจากสถิติครับแพ้ยากมากครับบทจะโดนจะโดนก็ไม่โดนฮะบทจะแพ้ก็ไม่แพ้ครับกลับมาเสมอได้เนาะส่วนทางด้านของ กายาลี่ครับนักเตะที่น่าจับตามองของกายาลี่นะฮะ ก็ต้องเป็นนักเตะคนนี้เลยครับโรเบโตฮะปิโคลี่ครับลงมา16นะครับยิงได้4ประตูกับ1แอสซิสต์ครับแล้วก็ยังมี มารินฮะยิงไปแล้ว3ประตูฮะ โดยผู้จัดการทีมครับผมก็คือ ดาวิดนิโคล่านะครับผมนี่ก็เป็น โค้ชนะครับผมชาวอิตาลีนะครับผมก็ซึ่งต้องบอกว่าผลงานในปีนี้เนี่ยก็ ต้องลุ้นอีกเหมือนเดิมนะครับสำหรับกายารี่เนาะเพราะว่าปัจจุบันในอันดับตารางคะแนนเนี่ยก็อยู่ที่15ของตารางนะครับผมซึ่ง ยิงไป เพียงแค่15ลูกฮะและเสียไปถึง26ประตูครับในลีกเนาะก็เป็นปัญหาสำหรับกายารี่ที่ต้องแก้ไขกันต่อไปครับแล้ววันนี้ฮะต้องบุกมาเยือนยูเวนตุสนะฮะที่ มีเกมรับที่ค่อนข้างจะดีทีเดียวเนาะแล้วก็เป็นบอลถ้วยด้วยผมคิดว่าความเก่าของยูเวนตุสเนี่ยจะเปิดบ้านนะเอาชนะกายารี่ไปได้ครับ2-0นั่นเองนะผมแล้วก็ผ่านเข้ารอบต่อไปนะครับผมแล้วไปต่อที่คู่ที่2ดีกว่าครับคู่ที่2ครับจะเป็นฟุตบอลAFF Suzuki ครับนะครับผมก็คือทางด้านของกัมพูชาครับพบกับติมอร์เลสเต้ครับผมโดยคู่นี้ครับกัมพูชากับติมอร์เลสเต้ครับจะเป็นฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียนครับในกลุ่ม B นะครับผมซึ่งวันนี้ครับจะเตะกันในสนามนะครับผมพนมเปญโอลิมปิกสเตเดียมครับประเทศกัมพูชานะครับผมในเวลาครับ 17:45 น.ครับผมของบ้านเราเนาะส่วนอันดับตารางคะแนนในกลุ่ม B นะครับผม ทางด้านกัมพูชาเจ้าบ้านครับแข่งไปแล้ว2นัดครับ เสมอ1ครับแพ้1ครับยังไม่ชนะใครครับยิงได้3ครับเสียไป4ประตูครับอยู่อันดับที่ 4 ของตารางครับผมส่วนติมอร์เลสเต้ครับแข่งไปแล้ว 3 นัดนะครับผมแพ้ทั้ง 3 นัดครับ ทำได้ 2 ประตูครับเสียไป 16 ประตูครับอยู่อันดับสุดท้ายครับผมของตารางนะครับผมอยู่อันดับ 5 เนาะ ส่วน Head to Head ที่เคยเจอกันมาครับ 5 นัดหลังสุดครับเป็นทางกัมพูชาชนะได้ 4 ครั้งครับ เสมอ 1 ครั้งครับส่วนติมอร์เลสเต้ไม่เคยชนะเลยครับผม แน่นอนครับดูจากสถิติแล้วครับไม่ต้องพูดถึงชื่อชั้นครับ กัมพูชานั้นเป็นต่ออย่างเห็นได้ชัดครับไม่ว่าจะเล่นแย่หรือว่า จะเล่นไม่ดีขนาดไหนฮะอย่างมากก็แค่เสมอครับแต่ว่าผมว่านัดนี้เล่นในพนมเปญของกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่านัดนี้แหละฮะกัมพูชาครับจะพบกับชัยชนะครับผมได้ในนัดแรกครับโดยการชนะติมอร์เลสเต้ครับและผลที่คาดนะครับเล่นในบ้านครับผมคิดว่ากัมพูชาเนี่ยจะเปิดบ้านถล่มนะครับผมติมอร์เลสเต้ไปได้3-0ครับเพราะว่าเอาจริงนะฟุตบอลเนี่ยค่อนข้างจะ ห่างชั้นกันพอสมควรครับสำหรับทางด้านของทั้ง2ทีมเนาะถึงแม้ติมอร์เลสเต้ครับจะโอนสัญชาตินักเตะมายังไงครับแต่ว่าความเข้าใจในเกมการเล่นเป็นทีมเวิร์กเนี่ยมันเหมือน จับปูใส่กระด้งมารวมกันแล้วก็เอามาแข่งอะไรอย่างเงี้ยครับติมอร์เลสเต้เนาะแต่กัมพูชาเนี่ยมีการพัฒนา รูปแบบการเล่นไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผมและล่าสุดในกัมพูชาเนี่ยก็ใช้โค้ชนะครับผมของชาว อาร์เจนตินาครับผมอย่างเฟลิกซ์ดัสมัตนะครับผมซึ่งคนนี้ก็เป็น โค้ชใหม่หน้าเก่าครับเพราะคนนี้เคยคุมอยู่กับเคซุเกะฮอนดะมาแล้วถึง 5 ปีนะครับผมในช่วงที่ฮอนดะมาวางรากฐานให้กัมพูชาเนาะแต่ว่าฟอร์มการเล่นนะครับผมก็ยังคงไม่เปรี้ยงปร้างนะครับผมแต่ว่ารูปแบบการเล่นและเกมบุกเนี่ย ไปในทิศทางที่ดีขึ้นครับสำหรับกัมพูชาผมคิดว่าในอีก 3-4 ปีข้างหน้าเนี่ยผมคิดว่ากัมพูชาเนี่ยจะเป็นทีมที่เอาชนะยากพอๆกับเวียดนามหรือว่าอินโดนีเซียที่ไทยต้องเผชิญครับผมแต่วันนี้ฮะขอฟันธงครับว่ากัมพูชาครับจะมาถล่มครับติมอร์เลสเต้ไปได้3-0ครับผมวันนี้ครับเดอะแจกมีกิจกรรมดีๆมาฝาก FC ทุกๆท่านนะครับเพียงแค่ทายผลคู่สุดท้ายของการวิเคราะห์ในวันนี้นะครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสิงคโปร์ครับพบกับทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับผมว่าคู่นี้จะจบสกอร์ที่เท่าไหร่ต้องตอบก่อนฟุตบอลจะเตะ1ชั่วโมงนะครับสามารถตอบใต้คอมเมนต์ของคลิปนี้ได้เลยนะครับ10ท่านแรกครับย้ำนะครับเพียงแค่10ท่านแรกเท่านั้นที่ทายถูกนะครับผมจะได้นะฮะเสื้อฟุตบอลเกรด player ฮะฟรี1ตัวไปเลยนะครับผมอย่ารอช้านะครับ FC ทุกคนครับพิมพ์ใต้คอมเมนต์มาได้เลยครับว่าคู่ที่3สกอร์เท่าไหร่นะครับผมพิมพ์มาได้เลยครับร่วมกิจกรรมดีๆจากทางเดอะแจกกันนะครับ
แล้วก็อยากจะขอกำลังใจฮะเล็กๆน้อยๆฮะช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะฮะใต้คลิปด้วยนะครับกับกิจกรรมดีๆนะฮะที่ทางเดอะแจกเราจัดมาให้กับ FC แล้วก็พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ
โอเคครับเราไปต่อที่คู่สุดท้ายครับเป็นการพบกันระหว่างทีมชาติสิงคโปร์ครับพบกับทีมชาติไทยของเรานั่นเองครับผมก็คู่นี้ครับจะเตะกันในเวลานะครับผม 1 ทุ่มครึ่งครับผมของบ้านเราเนาะอันดับตารางคะแนนล่าสุดครับสิงคโปร์ครับ เตะไปแล้ว2นัดครับชนะ2ครับรวดเลยเนาะยิงได้5ครับเสีย1ครับตอนนี้มี6แต้มเต็มครับอยู่ที่2ครับส่วนทีมชาติไทยครับแข่งไปแล้ว2นัดครับชนะทั้ง2นัดครับยิงได้11ประตูยังไม่เสียประตูเลยครับมี6แต้มนะครับผมอยู่อันดับที่1นะครับผมคู่นี้ครับเคยเจอกันมาทั้งหมดนะครับ18 ครั้งนะครับผมเป็นทีมชาติไทยฮะชนะมาได้11ครั้งฮะแล้วก็สิงคโปร์ชนะเพียงแค่4ครั้งครับเสมอกัน3ครั้งครับ ยิ่ง5นัดหลังสุดครับเป็นทีมชาติไทยครับที่เก็บชัยชนะไปทั้งหมด5นัดเต็มนะครับผม ก็ต้องบอกว่าสถิติของไทยเนี่ยค่อนข้างจะข่มนะครับผมแต่ว่าวันนี้ฮะเป็นการไปเล่นในบ้านของสิงคโปร์ครับและเขาก็มีความมั่นใจพอสมควรนะ ที่จะมาเอาชนะเราเนาะ แน่นอนครับนักเตะที่น่าจับตามองของทางด้านสิงคโปร์ครับก็ยังเป็น อิกซานฟานดี้ครับกองหน้าตัวเก่งนะครับที่อยู่กับ BG ครับผมแล้วก็มีผู้รักษาประตูจอมเก่าครับอย่างฮัสซันซันนี่ครับก็ยังคงอยู่เนาะแล้วก็ยังมี กองหลังผู้น้องครับอย่าง เออร์ฟานฟานดี้นะครับผม อิลฮานฟานดี้ครับนี่ก็เป็นโอ้โหสามฟานดี้นั่นเองนะครับผมนี่ก็เป็นนักเตะสิงคโปร์ที่น่าจับตามองนะครับผมก็ยังมี ไรอันสจวตนะฮะนี่ก็เป็นกองหลังนะครับผมที่เป็น อดีตนะฮะ แบ็คขวาของทางด้าน BG ครับที่ทางเชียงรายยูไนเต็ดเนี่ยเคย ยืมตัวไปใช้งานนะครับผมซึ่งเอาจริงฮะนักเตะของสิงคโปร์เนี่ยต้องบอกว่าทีมชาติไทยรู้จักเป็นอย่างดีครับเพราะว่า ครึ่งทีมฮะครึ่งหนึ่งฮะของสิงคโปร์เนี่ยก็เล่นอยู่ในไทยลีกบ้านเราเนาะส่วนทางด้านทีมชาติไทยครับแน่นอนฮะ ในเวทีนี้นะครับผมก็ต้องเป็นกองหน้าอย่างกุสตัฟสันนะครับผมนี่ก็ยังยิงได้อย่างต่อเนื่องครับแล้วก็ยังมีดาวรุ่งฮะอย่างสุพนัทเหมือนตาครับนิโคลัสมิเคลสันครับนี่ก็ต้องลงอยู่แล้วครับแต่ว่าเบนจามินเดวิสนะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยไม่น่าจะได้ลงครับเพราะว่าเขาหนีทหารจากทางด้านสิงคโปร์มาเนาะแล้วก็โอนสัญชาติมาเป็นคนไทยเนาะอันนี้คิดว่านัดนี้น่าจะไม่ลงเพราะว่าให้ลงเนี่ยน่าจะเกิดความปั่นป่วนในสนามแล้วก็ความไม่ปลอดภัยนะครับสำหรับตัวเองด้วยเนาะแล้วซึ่งไทยผมก็คิดว่าน่าจะรู้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็มีวิลเลียมฮะ เวเดอร์เชอร์นะครับผมแล้วก็มีอัครพงษ์ฮะพุ่มวิเศษครับผม อนันต์ยอดสังวานนะครับผมนี่ก็จะได้รับโอกาสนะครับผมอย่างแน่นอนเนาะโอเคฮะนัดนี้ฮะต้องบอกว่าการไปเยือนนะฮะของ ไทยเนี่ยค่อนข้างจะเป็น เรื่องที่หนักเพราะว่าเราไม่ใช่ชุดที่ดีที่สุดแต่ผมคิดว่าเนี่ยคือชุด B ชุด C นะที่จะขึ้นมาเป็นชุดใหญ่ในอนาคตข้างหน้าผมคิดว่านี่คือบททดสอบและบทพิสูจน์นะฮะที่ทีมชาติไทยเนี่ยต้องผ่านไปให้ได้ครับในการเจอสิงคโปร์ โอเคฮะยอมรับว่าสถิติทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมันอาจจะข่ม สิงคโปร์ทั้งหมดแต่ว่าอย่าลืมฮะ สถิตินั้นฮะไม่ที่เกี่ยวกับฟุตบอลชุดนี้ฮะเราต้องให้โอกาสผมคิดว่านัดนี้ฮะสิงคโปร์ไม่ยอมแน่ๆและสิงคโปร์ฮะยังมีความได้เปรียบคือเขายังคงใช้นักเตะหน้าเดิม แม้ว่าจะอายุเยอะก็ตามยังคงลงทำการแข่งขันอยู่นะฮะซึ่งความเก่าของนักเตะสิงคโปร์เนี่ยผมคิดว่าเนี่ยจะเป็นปัญหาให้มันเตะทีมชาติไทย ผมจึงฟันธงนัดนี้ว่าจะเสมอกันไปฮะที่1-1ครับผมโอเคครับทั้งหมดนี้ฮะก็เป็นฟุตบอลประจำวันที่ 17 ธันวาคมนะครับผมชอบก็จัดขัดก็สวนได้ครับเราไม่ว่ากันเนาะแต่ครับผมก็จะจากกันไปครับอยากจะให้เพื่อนๆนะครับผมช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับผมเพียงปลายนิ้วมือของท่านครับคือกำลังใจครับผมในการทำคลิปทุกวันของเราครับผมให้เดอะแจกซอคเกอร์ครับผมโอเคครับวันนี้ครับเดอะแจกซอคเกอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ